สบายดีจ้า เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็มาต่องานอ้นน้อยอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
งานก็คือเห็นเด้อพี่น้องเด้อมันแบบว่า
งานก่อเด้อพี่น้องบัดนี้ก่อภาษาเพิ่ย
ต่อฟ้าซาว
คนบล็อก
ดินนอกบ่อยากแข็งเด้อพี่น้อง
เพิ่น เพิ่นสิอยู่เองนะเมื่อกี้นี่ว่าสิค้นให้เพิ่น เพิ่นเลยสิอยู่เองเท่าหน้า
เพิ่นบ่เตะมาไหม
เจ้าเป็นคนก่อข่อยเป็นคนค้นก็ได้เฮ้ย เจ้าคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวนะ หมวกก็บ่ใส่
มันบ่อยากแดดยังมันแดดอ่อนๆ
ใส่แขนดำเบิดแหละ เออ ยังแขนเสื้อบัดนี้
เอาใส่ถุงมือเข้าไปเรียบร้อย
เพิ่นบ่มักใส่พี่น้องเด้อเดี๋ยวผู้มาซอยก็มาแล้ว น้องเคยบ่แพนมาแล้ว อ้นน้อยก็มาแล้วพี่น้อง
เอาเบิ่งเขาอยู่ห้อง
สบายดีพี่น้องจะว่าไงนะ
คนบล็อกให้เขาแถวนะ
จะว่าไงพี่น้อง ทางซ้ายบ่จะว่า
ให้อ้นน้อยสิมาค้นต่อเลยพี่น้องเด้อ เอายายไว้แหละยายทั้งสองฝั่งแหละเขาสิก่อ เต้เต้พี่น้อง อย่าดราม่ากันเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอ้นกับกาหน้าก็ยินดีจะซอยน้อง บ่มีเงินจ้างสิเฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยแม่อยากจ้างอยู่สร้างก็แบบ เงินเฮาก็บ่ทั่วบ่ถึงมีแต่ได้แต่ มา ซื้ออุปกรณ์ซื้อๆเนาะอ้นเนาะ ถ้ามีเงินจ้างแล้วโอ้ยเฮงอยากจ้างมาตืมหั้นแล้ว คอยเฮ็ดไปนี่แล้วสัตว์อีต้นกับอีต้นกันอยู่หัก ก็อยากให้น้องมีเฮือนมีซ่านถ้าผู้เอื้อยบ่ซอยบ่พาผัวซอยพระจักไผสิซอยเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย น้องก็บ่มี บ่มีผู้มาซอย ถ้าเบิ่งว่าบาดเบิ่งอัน เขากับ ผู้ที่เมื่อมหาไซอะนะเท่าตูนเท่าหยังกับเบิ่งเบิ่งเถื่อเขาสิได้ลบมาซอยอีก เขาผัดมีครอบมีครัวผะเฮือนผะอยู่ไกลเนาะอ้นเนาะ คันมาหลายกะ มันสิเกิดการสิ้นเปลืองอาข้าวปลาอาหารการกินอีกนะก็ว่าพากันคอยเฮ็ดเอาซำนี่ก่อพาเช้าขึ้นแล้วก็บางเทื่อก็สิได้โจะไว้ซะก่อน ให้เก็บเงินได้ซื้อ เก็บเงินซื้ออุปกรณ์หมดเล็กหมดล้าได้ตืม หมดปูนหมดยังตืม จังได้เฮ็ดอีกโอ้ยเอาหลายโพดเจ้าก็ได้ นางอ้นเอ้ย คือเบาเตเต้เพิ่นก็เป็นกรรมกรให้ได้แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น คอยเฮ็ดไปนี่แหละเนี่ยก็น้องเคยของอัน เบาแพนนั่นก็มาซอยก็ว่าเออบ่จ้างก็เฮาคอยพากันเฮ็ดกันเอานี่แหละเมื่อวานนี่ก็พากันคุยกันแบบนี้อยู่ สิจ้างเขาผัดค่าสร้างผัดแพงแท้ได้พี่น้องเอ้ย
แล้วปัญญากาสิมีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆนี่แล้ว
มีรางวัลอยู่
อืม
มีน้ำจิตน้ำใจให้ดอกเฮาก็บ่ใจร้ายใจดำปานนั้นดอก
สิบ่ให้จะกีบเนาะ
เออเหือแห้งไผเฮ็ดไผก็เมื่อยพี่น้อง เออ คือจ้าไอ้กะน่าเฮ็ดเฮือนให้หลังบักใหญ่สิบ่ให้จักกีบจักบาทพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องมีแหละน้ำจิตน้ำใจเนาะ
<laughs> เล็กๆน้อยๆก็พอ
เออสมนาคุณอ้ายมันก็ต้องมีแหละพี่น้องเอ้ย แต่ที่เฮาไอ้น้องเฮาเฮาลมกันเฮาเว้ากันเฮาเข้าใจกันแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มี เอฟ ซี ที่ผู้บางคนเพิ่นบ่เข้าใจนะ
อืม
เว้าให้อ้นก็บ่เต้หลายอย่างสงสารกันออกกันหน้าแบบนี้นะ
เฮ็ดได้มันก็สิได้มาอยู่มาใกล้กันเลยอิหยังพอซอยได้กันก็ซอยไปนี่แหละพี่น้อง
อ้นก็บ่แม่นบ่อีต้นอ้ายเด้ อีต้นอยู่คือเห็นเพิ่นเฮ็ดงอมๆงอมๆอีต้น คืออ้นก็บ่มี แต่ถ้าเพิ่นเฮ็ดไปก็บ่ให้เพิ่นเพิ่นบ่ คือเฮาจ้างสร้างมันก็แพงเนาะ พี่น้อง
นักอหลีได้จ้างสั่งซ้ำกันกับซื้อเครื่องเฮือนหมดแล้ว
เออ สมมุติว่า
พอเอื้อยจ้างมาแล้ว
มีเพื่อดอกสิมีอันสมนาคุณเพิ่นอยู่พี่น้องสิให้เพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหาหาตั้งตั้งหาซอยก็แม่นพี่น้องหาอ้ายมาซอยก็แม่น
หากันนะซอยกัน
แต่ตามตาม เอฟ ซี เว้าในคลิปนี้อ้นนั่น ให้ไอ้กะหน้ามาซอยซื้อเออ อันสงสารกะหน้านะบ้านทางหลังอย่างซั่นซี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็สิมีพี่น้องมีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นมีพี่น้องมียังสิสมนาคุณเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ก็เฮ็ดนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็หลายคนก็บ่แม่นว่าสิกล้าหน้าเฮ็ดคนเดียวเนาะ
ว่า
เฮาก็เฮ็ดนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหลายคนอาศัยบัดนี้สร้างสร้างมาซอยเพิ่นก็
คันตัวใดนักอหลีเฮาจังจ้างตืม
มาตัวใดมันนักก็สิได้จ้างมาโอนโอนสิจ้างมาซอยพี่น้อง แต่ไอ้ก็น่าโอนจะให้ทางอันภายหลังแบบนี้พี่น้อง บอกแพนไปแล้ว
พูนผู้สิไปอัดเพลงอ่ะพี่น้องเอ้ย เอาไม่โด่งไม่ดังจะไม่หันหลังกลับมาเด้อ
เบิกตังไหมเบิกตังไหมเบิกตังไหม
เบิกต่างไหมว่าเป็นหัวหน้าไหม
อืมเบิกตังมาพี่น้องเลย <laughs> หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อมีหยัง
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เบิกต่างไหมเบิกต่างไหม
หยอกกันแนวนี้เด้อพี่น้องหลังกล้องก็เว้ากันแนวนี้เด้อ
เอาดังๆเด้อแพนเด้อตั้งใจคือป้าว่าเขาแหละ
ตั้งใจเด้อไม่โด่งไม่ดังแล้วอย่าหันหลังกลับมา
เข้าทางบ่มีแม่มีทุกแม่ไหมบ่
เออบ่มันมีป้อมตำรวจค่ะ
ห่วยบ่สบายดี
โอ้ยไปเจ้าขายอยู่แพน
เอฟซีเลยเนาะ
ดอกไม้ห้าพันถูกสามพันกีบ
เว้ายากฮะ
เออ
สบายดีพี่น้องโอ้
<laughs> ตีปากไปวางแงง
สบายดี
<laughs> เออเอาเอา
วันนี้ บอกให้ก็จะเข้าไป
อยากเว่าสบายดีพี่น้องแล้วมันเว้าบ่ออก
การเพลงอีก
อืม เอาเอาค้นค้นให้เอาค้นบอก
ไปเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจับกล้องแล้วจังสิค้นน้ำคือกันนั่นแหละ
อันมาเว้นก็ที่ช่วยอยู่
เพราะว่าจับกล้องมันบ่มีคนน่ะนะพี่น้องบ่มีคนจับกล้องให้
มาตะเวนนั่นแหละ เฝ้าล่องแล้วก็เฝ้ามาโลด
มาค่ำมาเข้าย้านที่แบบทางทางรถหลายนะ
เอาถ่ายคลิปก่อนแล้วก็จังเห็ดน้ำหลัง
เฝ้าล่องแล้วก็เฝ้าอันนั้น ไปเดินทางปลอดภัยโชคดีเด้อ
เออให้โด่งให้ดังยังวะ โอ้ยมาตัดซีนเลยเนาะพวมเว้าสู่ เอฟ ซี พังเลย ใช่กุ๊บในนางอ้น
เล็กนี่บ่พอดอกเล็กนี่ยังซื้อ
บ่พอแล้ว
มีแต่อันน่ะให้สิถามไว้ก็น่าว่าเล็กอันนี้เอาจัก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 อันจักอันน่ะนะ
เล็กเอียง
ทาง
อย่าพาวทั้งลุมให้พระท่านแล้วอยู่ มันพาเว้า เอาทั้งลุมซะก่อน
แล้วเฮาสิซื้อมาไว้
เจ้าของงานเขาไล่ให้เลย มีแต่บอกขนาดเฮือน เท่าไรยาวเท่าไรกว้างเท่าไรเท่านั้นเท่านี้ แมท เขาจัดให้เจ้าเลยเล็กค่ะ เอ้ยไปซื้อกันแนวนั้น ทางห้านเขาไล่เลย เล็กใหญ่เท่านั้นเล็กน้อยเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้เขาสิหูเบิดซุ่มขายนะ แนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อคืออธิบายไปอะไรพี่น้องเฮาซอยเรือกัน คันแม่นว่างานตัวใดหนักหนาแห้งก็สิให้โอนน้อยหันจ้างสร้างเพิ่ม มามือนี้เอองานมือนี้หานักเนาะ เอามาเด้อสาวอ้นเด้อจักคนสองคนแบบนี้ล่ะให้ ให้สาวอ้น จ้างมา ตัวใดแต่ว่าซอยกันเล็กๆน้อยๆได้กะ ก็ซอยไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเฮาสิจ้างเบ็ดเสร็จเลยหั่นสร้างจ้างสร้างเบ็ดเสร็จเลยแหละอ้นน้อยน่ะบ่มีเงิน ว่าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ย อาศัยแต่ว่าได้ซื้ออุปกรณ์มาและให้อ้ายเคยเฮ็ดให้ เพิ่นก็สิว่าสิมีสัมมนาคุณอยู่ว่าก็บ่ได้ว่าดอกสิใช้ละล่าเนาะ
ย่อแล้วบ่อยนะ
หากเพิ่นสิให้เท่าไรก็บ่ฮู้จัก หากให้อันสำหากันนี่แหละพี่น้องต่างต่างซอยว่างั้นเถอะไป ต่างซอยเรือกัน
มันตัวแตกเขาเนาะ ตั้งเสียง
ในจากกับข้าวกับปลาอีกคันแม่นว่าเอามาหลายคนกะ มันเปลืองหลายแนวเด้อพี่น้องเอ้ย ค่าแรงงานค่ากับข้าวกับน้ำคันแม่นว่า ก็ได้ ได้ใช้เงินเบิดหั่นแหละ ข้าอยากเฮ็ดเฮือนนี่แหละบ่อยากเช่าเพิ่นอยู่นี่แหละ เฮ็ดน้อยคือของอ้นผัด มันกระเทินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาคือแนวนั้นแหละคือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องมาบัด จนบ่อยากมีเงินหม่องสินอน น้อย เฮ็ดใหญ่ไว้ก็ดีแล้วยามใดก็ยามนั่นแหละ คอยเฮ็ดไป เดี๋ยวให้อ้นน้อยไป อธิบายให้ฟังอยู่ช่องเพิ่นอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนพี่น้องสิไปค้นบล็อกซอยน้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเขามารับชมติดตาม กาหน้ากับตาอ้นเด้อจ้าเด้อ